ลูกหนี้เฮจ่อแก้กฎหมายเครดิตบูโรหนี้หมดพ้นบัญชีดำทันที นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้หารือเกี่ยวกับข้อเสนอของบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติหรือว่าเครดิตบูโรที่อยากให้สถาบันการเงินที่ไม่ใช่ธนาคารเช่นธุรกิจลีสซิ่งเช่าซื้อรวมไปถึงนาโนไฟแนนซ์และฟิโกไฟแนนซ์สามารถเข้าไปเป็นสมาชิกที่จะส่งข้อมูลให้เครดิตบูโรได้เพื่อเป็นฐานข้อมูลในการประเมินสินเชื่อให้ครอบคลุมมากขึ้นค่ะทั้งนี้ยังมีความกังวลในบางประเด็นโดยเฉพาะผลกระทบที่ไม่เป็นธรรมต่อประชาชนระดับกลางและระดับล่างซึ่งอาจจะประสบปัญหาการกู้เงินในระบบได้ในอนาคตเนื่องจากปัจจุบันการจัดทำบัญชีรายชื่อที่ขึ้นบัญชีดำหรือว่าแบ็คลิสต์มีเงื่อนไขว่าผู้ที่เป็นหนี้ที่ขาดการชำระหนี้เกิน3เดือนจะถูกขึ้นบัญชีดำทำให้ไม่สามารถไปขอกู้ในระบบได้แม้ว่าจะจ่ายหนี้ครบแล้วก็ตามค่ะส่งผลให้ยังมีชื่อค้างอยู่ในระบบและไม่สามารถยื่นขอกู้ได้นานถึง2ปีดังนั้นจึงเสนอให้เครดิตบูโรแก้ไขประเด็นนี้หากใครมีการเคลียร์หนี้เก่าหมดก็จะพ้นจากการถูกขึ้นบัญชีดำทันทีค่ะโดยที่ผ่านมามีผู้ร้องเรียนถึงกรณีการถูกขึ้นบัญชีดำมาที่กระทรวงการคลังมากกว่า1ล้านรายซึ่งหากมีการกักรายชื่อไว้นานถึง2ปีประชาชนผู้มีรายได้น้อยที่เคยเป็นหนี้จะไม่สามารถไปกู้เงินในระบบได้อีกและจำเป็นที่จะต้องหันไปพึ่งหนี้นอกระบบส่วนกรณีผู้เป็นหนี้อยู่และยังไม่ได้เคลียร์หนี้เดิมก็ยังคงอยู่ในบัญชีดำตามเงื่อนไขเดิมค่ะสำหรับขั้นตอนต่อจากนี้กระทรวงการคลังจะมีการหารือร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเดินหน้าแก้ระเบียบกฎหมายดังกล่าวซึ่งเชื่อว่าจะใช้เวลาไม่นานและจะเดินหน้าเสนอครม.ให้อนุมัติต่อไปค่ะ